มชิมาของพระผุปเจ้าที่เดชมันหนักขนาดไหน,นมัชฌิมาก็อย่างนั้นเอาให้ถึงกันถึงกันนั้นนั่นเดียวมัชฌิมารอยะมัชฌิมาของที่เดชมาใช้เลยถ้าเราจะต้องการจะมัชฌิมาพระเจ้าจให้เรืองถึงความหนักเบาของเราที่มันแสดงอยู่ภายในใจมันมีความหนักเบาแค่ไหนมีความดื้อด้านขนาดนนานไหนภายในจิตต้องใช้อุบายเทอร์ามานมันจนให้ถึงกันนั่นนั่นแหละเป็น มัตติมาเหมาะกับการฆ่าวิเดชประเภทนั้นๆมัตติมาที hmm. it, you, mm ่มาที่โลกหมายกันคือความที่เกียดก่อนแด้ขนานี้พอดีพอดีพอดีแล้วมัตติมาวิเดชมันก็ไมพอดีไงมัตติมา้องทำไม่เป็นนะควรจะตายว่ามว่ามลงไปควรจะอะไรมั่วผมมั่วผมลงไปตามการตามเวลาตามสถานที่ตามเหตุการณ์ที่เกิดจะทําอย่างนั้นนะหนงเลือกมัตติมา หนมัชฌิมยเดศอย่างที่เราเราเป็นกานเห็นมันนี่มัชฌิมยุเดศคือการจะทำอะไรบ้างเยมากเพราะว่ามันจะเปิดทวเจญาำมัชฌิมเนี่ยยุเดศมันเอาดรงวิญญามาใส่ไข้แล้วมันอยู่ข้างหลังแล้วแลมันขึ้นปีนบนหัวคนผมเข้าใจคนแล้วบนหัวบนหัวเลยคำว่าธรรมะนั้นเป็นของกลางก็จริงแต่คจะนำมาปฏิบัติ ต้องแยกมาตามประเภทให้เหมาะกับตดีในใิสัยของตนที่จะนำไปใช้อิธรรมะคำว่าเป็นของกลางมีทั้งอย่างหย่อนอย่างกลางอย่างอุปตษคืออย่างเยื่อมเด็ดขาดสำหลับผู้ที่จำมาปฏิบัติก็ปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้เหมือนกัน คือตามการเวลาหรือตามเหตุการณ์สถา,านที่ที่คนจะใช้ทะประเภทนั้นๆให้เหมาะกับกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของตนไม่ยงนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกันมันแย้กันไม่ได้ควรจะหนักแจะไปเบาเสียมันก็ไม่ได้ควรจะเบาจะไปหนักอย่างนี้มันก็ไม่ถูกก็มันก็เครื่องมือทํางานนั่นเองงานประเภทใดที่นคนรใช้เครื่องมือชนิดใดในช่างต้องทราบเองควรจะหนักจะเบาจะใช้เครื่องมือประเภทใดให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ นายช่างเขาก็สร้างมัเขาเองนี่เราเป็นนายช่างขนาเราเราควรจะสร้างในตัวในตัวเองขนาดไหนที่จิตมันดืดึงขนาดเวลานั้นหละเอาให้หนักขนาดไหนที่มันอ่อนโลนลงไปแล้วมันย้อนลงไปแล้วปฏิปรามันก็ต้องต้องหย่อนยานลงไปตามน่ะถ้ามันเข้าขั้นละเอียดคือควรจะท่างความละเอียดก็ต้องท่างความละเอียดจะไปผาดผลนั่นก็ไม่ได้มาหาลู่ในตัวเองนั่นแหละ ถึงเวลาเด็ดมันก็เด็ดถึงเวลาหย่อนก็หย่อนแต่ไม่ใช่ว่าหย่อนด้วยความอ่อนแอรหย่อนตามความเหมาะสมที่ควรใช้ในการนั้นๆกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตนคือที่เหล็กมีเพียงกา,การปฏิบัติเหมาะสมเดียวกับมัชชิมา,ถ,มาถ้าได้ผลไปโดยลำดับถึงขนาดที่จิตมันมันหมอบราดลงไปด้วยการทรมานอย่างหนักเนี่ยขณะทีมะรรม่มันหมอบราดไปเจอตามตีมันยังไงมันหมอบราดลงเข้าเข้าสู่ควาโมโง่แล้ว ก็เป็นผลนั่นเองแล้วก็ชมผลสะเวทผลนั้นจนกว่ามันจะแสดงตัวองมาอีกในท่าไหนพอถอยออกมาจากนั้นแล้วมันจะไปท่าไหนค่อยตามไปน่ะนี่ยกตัวอยา่างคือกนัจิตที่เราได้พิจารณากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยยังเอากิงเอาจางจนถึงเหตุถึงผลประจากษกันภายในจิตใจจนกระทั่งถงึงข้าวยู่ความราบับภาพแล้วถึงนั้นมันก็ต้อง ก่อให้เป็นเช่นนั้นไม่ไปแตะต้องอะไรเลยนะเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความทรมานอย่างหนักนะเวลาได้ผลก็ได้ผลอย่างเต็มภูมิก็สวยผลในขณะน,นั้นความสงบความสว่างสวายจะแสดงอยู่ในตัวไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไปชำระอะไรแล้วจะไปทรมานอะไรในขณะน,นั้นโยมปัจจิปัญญานี้ก็ท่าคนอยู่เท่านั้นไะม่ทนะํางานะนะนะ เป็นคามสามารภาคหนึ่งนะพอจิตถอยออกมาแสดงอาการดื้อดึงฝ่าพุนอะไรต่อไปอีกน่าหนัะทิ้เป็นโอกาสที่จะตามไปตามความหนักเบาของกิเลสที่มันแสดงขึ้นมามเรียวกว่าความเหมาะสมกิเลสก็มีหลายประเภทธรรมะก็มีหลายขั้นผู้ที่นำมาปฏิบัติก็ให้เลือกเอาตามกิเลสที่แสงจนที่ถือว่าเหมาะสมกับธรรมานั้นๆ ที่จะนำมาเหลีมาแก้เหลี่ดประเภทนั้นๆลำใหญ่ก็มีตรงนี้ที่อีกอันหนึ่งครูวาจาร์ที่ท่านเคยหนักตามติีนิสยัยของท่านมาอย่างไรเวลามาให้อุบายสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์ก็รู้สึกจะมีนิสัยนั่นแสงมาด้วยหรืออย่างเด่นก็มีไม่ต้องเพียงเอาแสงมาด้วยนะต้องเป็นนิสยัยของท่านมาการที่ท่านจะแสดงให้คนทั่วไปฟัง เลือมา,ายาทอันเหมาะสมดีงามนัน้นเป็นไปตามเรื่องของบุคคลการแสดงในวงใกล้ชิดเฉพาออย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่นท<า>่าน,นจะแสดงอย่างเป็นเ็กเป็นหน่วยอย่างเต็ดต้อน,นมีแสดงว่านิสยัยของท่านท่านเคยฝึดทรมานที่เละหรือปราบปรามที่เละท่านปราบปรามมาด้วยอุบายด้วยวิธีการอย่างนี้นี่ถึงการที่จะมาสอนอูุศิด ปัหาที่ปรึกษาอบรมเฉพาะอ,อย่างยิ่งคือนักปฏิบัติด้วยกันล้วนๆท่านจะแสดงให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิของท,ท่านที่เคยได้ปฏิบัติได้รู้เห็นมาอย่างไรแต่ันลารู้สิตที่ไปรวมทรึกษาเวลาท่านแยกแยะไปทำคนหมู่มากเป็นประชาตัวที่ไปเกี่ยวข้องท่งานเขาแยกแยะไปให้เหมาะสมกับคนที่มาเกี่ยวข้องเท่านั้นเป็นบางการ ที่เป็นเรื่องนิสัยของท่านจริงก็แสดงในวงคล้ายคิดนั้นจะได้เห็นบวดลายของท่านว่าเป็นยังไงและพร้อมทั้งจะได้ย้อนพิจรานาถึงวัตถุธรการดำเนิ้ของท่านมาตั้งแต่ก่อนเมื่อท่านถึงน้องอาเป็นคุณอาจารท่านมีวิธีการย่างไงก็คือมีวิธีการดังที่ท่านสอนเรานั่นเองอย่างเผ็ดร้อนเอาหิงออกจาเอาเอกเป็นเอาตายเข้าว่าเลยนี่คุวอาจารย์หนายจริงมากเจ้านาิสัยนั้นมาใช้ เสมอเพราะนิสัยนี้อยู่กับตัวเองออกได้ง่ายๆอย่างอื่นที่มาแชนนิสยัยมันก็ต้องมีการดัดแปลงแต่ตามสิ่งที่มาเกี่ยวข้องเป็นชัวารนชั่วเวลาเท่านั้นไม่เสมอไปเหมือนนิสยัยอยากนิสัยเป็นหลักเสมอไปดงได้เต็มเม่เต็มหน่อยถ้าเป็นตามนิสัยแล้วได้เต็มเมดเต็มหน่อยคําว่านิสัยนี่หมายถึงว่าพื้นเพแต่งกิริยามายาก พิการแสดงออกเป็นอัดสนทรกมก็เป็นอีกแนง่งที่นํามาแสดงนั้นท่านปฏิบัติอย่างนั้นท่านรู้จริงเห็นจริงด้วยวิธีการอย่างนั้นท่านออกแสดงมาก็เต็มเม็เต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันถึงใจทั้งผู้แสดงด้วยถึงใจทั้งผู้ฟังถึงใจทั้งการที่จะถอดถอนเิ่งเด็กคือมันไม่มีอะไรสงสัยฟังว่ามันถึงใจถึงใจทุกอย่างแล้วไม่มีสงสัยกําลังใจมันก็มีมาเอง เราที่จะนำไปปฏิบัติต่อตัวของเราเองก็ควรจะให้เป็นอย่างนั้นทั้งคราที่จะเด็ดก็ให้เด็ดมีจะอ่อนมีย่อนยานลงไปตามสภาพของถาดของขันของจิตใจเราก็อ่อนไปตามสภาพตามการตามเวลาจิตใจของเราเรียกร้องหนาะความช่วยเหลืออยู่เสมอเพราะถูก ข้าสึกกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับคนที่ถูกกดขีบ่บังคับเรียร้องหาความช่วยเหลือ,อไม่ผิดกันมันไปเจออันตรายอะไงมีใครจะฆ่าจะฟันจะแย่งจะจีงยะงไรต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นธรรมนานิจิตใจที่ถูกกดขี่บังคับจากข้าศึกคือพิเดนทั้งหลายก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกัน เราจงไม่คนนอนใจเมื่อได้รับก,การเรียกร้องจากที่เราจากจิตซึ่งถูกที่เด็ยกเหยียบย่ำทำลายจึงควรหา,วาบายช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละหรือวิธีต่างๆเพราะเราจะเป็นผู้พึ่งพิงอิมอา,ายจิตนี้ไปตลอดการมันมีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกันเป็นตัวแทนิีนาอันหนึ่งที่เรียกว่าเราอันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้น เวลาสรุปความกันแล้วก็คืออันเดียวกันผิดกับเราเป็นสิิงอันเดียวกันจะต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการไดที่แย่จากจิตเิตเรียกร้องัหาความช่วยเหลือจากเราเราจริงไม่ควรนอนใจให้ความช่วยเหลือจากจิเตเป็นเต็มความสามารถตลอดไปจิตจะได้ผ่านพ้นจากอันตรายนั้นๆเป็นลำดับลำดับ เตมาทั้งเปนผ่านพ้นบุปสรรไปได้โดยสิ้นเชิงทีนี้ความสุขความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับมีเป็นหลังใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้นครูอาจารย์ท่านก็เป็นผู้แนะนาสั่งสอนอุบายต่างๆและนํานั้นไปช่วยตัวเองในขณะที่ฟังก็เกิดผลเกิดประโยชน์มีเป็นประเภหนึ่งเราจะนำอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนฝึกฝนธรมาเรา เราก็นำไปทําให้เกิดประโยชน์อีกชั้นหนึ่งประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สําคัญอีกชั้นหนึ่งคืออุบายที่ผิดขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตอนเองแล้วกินไม่หมดถ้าเป็นอุบายสติปัญญาของตอนคนอื่นหยืดยื่นให้อย่างนี้เรามีขาดเขินบกพร่องเป็นธรรมดาเวลาเขาไม่ยืดยื่นให้ผมไม่ไม่ทราบจะกินอะไรจะใช้อะไรตัวไม่มีสติปัญญานำออกมาใช่ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความฉลาดของตอน คุณว่าจะติตปัญญาที่ครูวาจารย์แนะนําส,สอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่ฟังด้วยเพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนําอุบายวิธีนี้ไปฉิดขึ้นให้ได้ดอกได้ผลมากมากขึ้นไปโดยยังไงถ้าเกิดขึ้นในการฉิดโดยอาศัยครูบาอาจารย์เป็นท้นทุนให้อุบายแล้วเราก็ไม่จนเกาะจน,นงถงถ้าจําเป็นจําใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งไข่นะ จิตที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตจัดพนามา,มา,มาพุทุกข์นแล้วถึงคาจําเป็นจริงๆแล้วจะไม่ขึ้่นขัดจิตประวัติเข้าภายในทันทีมันครึ่นไม่ได้จะขึ้นนข,ข่ดใครก็ตายเต็มตัวหวังความตายเต็มตัวสติปัญญาแม่จะมีเต็มผูมก็มาช่วยกันไม่ได้ในะขณะนั้นข้าเรื่องของเราจะติดขึ้นมาช่วยเราเองนี่เพราะฉะนั้นเราจริงต้องพยายามเสิตตั้งแต่มันนี้ที่ยังไม่สายเปลยนไป ให้มีสติปัญญาเท่าเทียมกับคนมายาของกิเลสที่มาสแสดงอยู่ในขณะนั้นๆแต่าะอย่างยิ่งในขณะตายจัดโลกกลัวกัน,เร,กน,รเ,นออเรื่องความตญญายม้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความกลัวตายเพราะฉะนั้นเราจึงต้องพุ่มเทกำลังสติปัญญาลงให้ทันกับองค์ไปของกิเลสที่กลัวตายั้้มันเกิดความกลาหานและรู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัวเราเมื่อมยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาถึงแม่โลก เข้าถึงความจริงด้ทันแล้วอันใดมันก็าิึงไปหมดไม่ชาจะไปหากลูอะไรเหมือนหลอกตัวเองนะคนตายก็ทราบแล้วมันตายเปอย่างไรถึงเรียกว่าตายนี่รู้ทัดเจนมันจะทําถึงความสลายแห่งดินน้ำลมไฟเรื่องปกรรมาระของมันมันไม่เห็นมีความจะทบกระทับในการสลายตัวของมันเองแต่เหตุใดเราใจจ่งเป็นของไม่ตายเราไปทกท์กระชหวังหไหวกับเขาไปกลัวเขามีอย่างหรอเน่ถ้าอย่างนั้นก็ะาัขันมันไม่โง่มันก็มางงอยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของเอง เราต้องผิดความฉลาดให้ทันกับขากับขันกับตัวเองคือจิตคนมายาที่เกิดขึ้นจากจิตจะให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันจะกลัวอะไรมันมีความจริงเต็มโลกนี่เรียนธรรมก็คือเรียนความจริงที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้งท่านทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงล้วนถ้าสติปัญญาได้ผิดตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ที่มีความจริงอยู่ในโลกเช่นเดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวกันทั้งนั้นต่างจริงอยู่สบาย เป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิมในความรู้สึกนั้นเพราะเป็นก็เป็นมีความจริงก็เป็นความจริงอันหนึ่งตายก็มีความจริงอันหนึ่งเนี่ยมันไม่เห็นมีอะไรผิดแตกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันโล่งย่ายไปมาเท่านั้นเองทันวานิจจังนิจังทำแก่กระท่าตัวของตัวนิจจังเองมันไม่ราบว่าวมันเป็นนิจจังมันไม่รช่เป็นทุกขังไม่ราบเป็นอนัตตานะก็ค,คือจิตผู้นี้แหละไป็ให้ความหมายเขาว่าเขาเป็นนิจังทุกขังอนัตตาตัวหลงอนิจังทุกขังอนัตตาท็คือตัวจิตนี้ ไม่ใช่ผู้อื่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งนั้นเพื่อให้รู้ทั้งสิ่งนั้นด้วยทั้งจิตกู้ไปเสดสันต่างๆปรําคมขัญหมาต่างๆให้รู้ตัวเองอด้วยเมอตังรู้ทั้งภา,ายนอกภายในแล้วนั่นแหละมันจงไม่กระทบกระเทือนกันอะไรจะเป็นจะตายจะอะไรจะโยงแย่เปลีป่ยนแปลงไปไหนมันก็ทราบตามความจริงของมันสบายเรียนทาเรียนเพื่อความสมบายเพื่อความเพลื่อนทุกเพื่อความหลอกแก้วความหลอกลวงที่เกิดอยู่ภายในจิตทั้งตน ไม่มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเองโลกมันต้มถุนกันเราต้มถุนเราสิมันต้มถุนมากยิ่งกว่าสิ่งภายนอกมาต้มถุนเราตลอดเวลาเราไม่ใช่วรากฏมายานี่คือเรื่องหลอกตัวเองล้นล้วนการเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งความปลอมความจริงแล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตนของสิ่งนั้นของสิ่งนี้มันก็สบาย การมาพ้นทุกข์ก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองสิ่งที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียจากใจไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจท่านเรียกว่าพ้นพ้นตรงนี้นะถ้าโดดขึ้นไปโลกนั้นท,ทัศทน์ทัจระอั้งคารที่ไหนอนะ่ะมันเป็นความสําคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริงสั่งแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพ้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นยังไมอง,องไมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหน มันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพ้นอืมันหลุดจากพันไปมันเหมือนกับมืดสว่างนี่อ่ะมืดมันมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็อยู่เกิดในที่แห่งเดียวกันความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่ันท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกันอืความหลุดพ้นกับความติดข้องของมันกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นนี่พ้นจากทุกข์มันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมมาตกนี่มันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันท่านนั่เองไม่อยู่ที่ไหน รู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวไม่สําคัญนันหมาเพยฐานกางเวลาเดี๋ยวจะคุปเงาไม่จะคุปเงาบอกก็รู้เงาก็รู้จะคุบอะไรทั้งตัวก็ไม่จะคุปทั้งเงาก็ไม่จะคุปดูสมันที่นี่ว่ารู้รอบเหมือนนั่งตะวันเที่ยงตรงศิษศแลแล้วมันไม่มีเงารอบัวหมด นี่เมื่อปัญญารอบจิตแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือพิเลตมันก็หมดไปปัญญารอบตัวมันอยู่สบายนี่แหละคำพ้นโลกโลก,กหมายถึงอยู่ในหมายถึงจิตเนี่ยที่มีโลกแห่งสมมุติมันครอบงำจิตอยู่แยกกันไม่ออกมันว่าโลกแค่ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมนล้วน,วนมีนแสงสบาย หาให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอต้นทางก็ยังดีหลักจิตเป็นใจเป็นสําคัญเป็นหลักใหญ่โตมากสำหรับผููทองเทียนในวัดตาสสารขอจงยึดหลักจิตให้ดีไปปฏิบัติอบรมจิตใจให้มีหลักจริงไปไหนถ้าหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิบวิการในการจะเกิดจะไปพบใจไปไหนก็ไปเกิดความดีแล้วจะไม่ทําผลให้เสียจะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลัก อย่างความดีประจำตนนั้นแหละถามมีอันนี้แล้วจะกลัวท่านอะไรก็กลัวจยิ่งเป็นการทําลายตัวเดิมซ้ำเข้าไปอีกกลัวจะไปเกิดที่ไหนกลัวจะไปตกนรกกลัวจะเป็นคุกเป็นร้อนแต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการลบล้างซึ่งความชััวหรือเป็นการต้านทานเป็นการป้องกันตัวเองเลยอย่างนี้กลัวเท่าไอะไรก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดีคือมันมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปด้วความหลังของตนว่า ไม่ต้างการได้รับความทุกแต่มันก็ต้องทุกโดยดีทงเหตุผลแล,แ,แล้วเราต้องมี่แก้ไขเราจะปฏิบันี้ธรสวดกุชลาธรรมมาฟังเสียนี่ก็ยังไม่ตายแปลว่าอะไรกุชลาธรรมาตายแล้วมัสวดกันเต็มมาเต็มมาฮเฮ้ยลองนี้ไม่อย่างุ่งไม่นั้นนะกาวทามากก็ตาม ชัวถ้ามันเต็มใจของเราเนี่ยกุธรรสมาแปลว่าอุบายความฉลาดเอาคลิตขึ้นมาให้มันเกิดความเสดยวฉลาดทานก nah ับพิเลทที่เป็นความโง่เขาทําคนให้โง่เขาก็คือกิเลทกุตระสมายของมาคุยลแก้แก่ความฉลาดแก้ความโง่ที่ภายในจิตใจมาแล้วพูดล้านกุศลาก็ต่างตายแล้วมันแสนสมัยมันต้องพยุกตอะไรแต่ผู้เผยกุศลาเองก็ไม่ทราบกุศลาคืออะไรไปชัวริ้งเงินยิงความโงกาังเกิดประโยชน์ เด็กนั่งยิงนี่กุศลาธรรมมาดูจิตของตัวเองมันฉลาดไม่ไหมอยู่ลานี่อากุศลาธรรมมันมีโง่อยู่ในจิตใดบ้างภายในจิตนี้เออัยากตาธรรมมันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางคิดเรีนเป็นกุศลคิดแรนเป็นอกุศลมันบริสุทธิ์แล้วมันก็เป็นอัญากระตาธรรมเหมือนกันถ้าเราจะจะแยกสมมุิไปรนนั้นแต่กินเราธรรมดามันเป็นไปไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นธรรมหลายประเภท นี่แหละร้านใหญ่อยู่ที่กุชลธรรมะกุศลาธรรมะอพยากตาธรรมะภายในตัวของเราทั้ทงนั้นสร้างให้พอกุชลาธรรมะให้ตัวให้ให้มันพอใช่ไหมายแล้วนี่มึงพระมามาตึดพรากาุชลาหรือไม่ไม่เป็นปัญหานี่โลกเขานียมมันว่ากาทํามาอย่างนั้นแหละเหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่ค่อยได้หลักฐานในเหตุผลอันแท้จริงก็คือกุชลาธรรมะาภายในตัวอย่างนี้นี่แหละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ถึก การสร้างอุตสาธรรมะแก้อุตลาธรรมะพันตัวองแก่ของนี้สร้างของนี้มีเทศเสมอเนนี้ใครจะมามากมาตามบางทีเทศในที่โน้นทน้องมากความไปสัมาัสแร้วงนี้เอาใหญ่เลยเวลาหลวงตาบัวตายนั้นยิมมาไปเทียบกว้านัข้างไม้ลาบากลำบนท่านมากุตลาธรรมะอุตลาธรรมะหลาหงหลงตาบัวตายแล้วนาวเออตายตายทั้งหงวลงตาบัวเออ พยายามสร้างกุศลความฉลาดมาโดยลำดับบจนเป็นปฏิกําลังความสามารถทามันจะจมให้มันจมไป้าความฉลาดจนจนไม่ได้มันจมไปไม่ต้องมาสกุจลาลไม่เปประโยชน์วางนี่เลยจะกวนขึ้นมาทำไมพระจะกวนพระธรรมกาลางสร้างเป็นให้มันถอยเวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจเวลาพายแล้วไปเทอวกวนพระธรรมมาธรรมมากุศลาทรมายุ่งไปหมดแล้วเกิดมาทางก็มีแต่พิธีฮะให้ปวก นั่นแหละสับปะหลงเลอเขาจัดนั่นจัดน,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 นี่จันแม่จัดขาใจดีวอนอะไรไกันเขาจัดเราก็ดอมดมมาถวายขนานั้นเป็นพิธีหน,นึ่งเอ้ย,อยน้ำพังน้ำแรงตัวเองที่จะทำแสดงความพอออกพอใจด้วยตัวเองเป็นสม,มันตัวเองเป็นเจ้าภาพเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับพระกับวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดงมาจะเป็นพิธีพิธีในเรื่องนี้แต่เรื่องพิธีทั้งหมด ทีนี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พิธีมันเหยียบย่ำทำลายอยู่กับหอวใจของคนเพราะเราควรจแก้ที่ตรงนี้แก้ให้พอพอเหมือมันพอในใจแล้วรู้เองในงานสพหลงข่อบัวนี่หรอทาให้คนเห็นเพราะโลกมองไทยแล้วนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นมีตายแล้วยุ่งพุทธลามาติคาพันยุ่งไปหมดเลย อืมดีไม่ดีหออพิธีทำมาตั้งกึ๊กลงไปสวดกันทั้งวันทั้งคืนไม่รทราบวิธรรมหมายขอามันาไยสวดกันวันทั้งคำ่ำคืนน,นั้งรุ่งนี้จะเสียหรือจะทึ่คืึโคมหาความสงบสงัดที่จะเป็นไปพุกความสงบเพียงนใจแต่ก็ไม่ได้นี่จึงห้ามเลยอย่ามาสวดอะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเด็ดเลยเราพักท่านมาก็มาอา้อาวหลักที่ถูกต้องแต่บางสกุลเอาบางสกุลท่านใครมีตถาทาอะไรเอาบางสกุล เสร็จแล้วจะถาสัพทีให้พอดน,นี่เหมาะเหมาะถูกต้องตามหลักของพุธธทธครับทำอย่างนั้นจริงด้วยทังอย่างนั้นให้ทําอย่างนั้นให้ทำอย่างอื่น,ให,น,น,นให้โลกได้เห็นจริงเราม,มีแบบที่สบักิของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสุ่มๆดาวๆคุงแม่จะป่าก็ตาม,มหลักนี่อย่างนั้นนะรทำอะไรต้องมีเหตุมีผลม,มีหลักมีจณฑง เอาตัวตนนี้มาเกี่ยวต้มทำลายศาสนาจะเหลือมันจะชื่นความจริงก็ไม่เหลือนแะหว่างมีศาสนาพิธีแต่โมดเป็นบ้านเป็นเมืองไปที่ไหนก็จะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่หนีแต่พิธีเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ถึงไม่แบบที่เกี่ยวข้องเขามีมนต์ไปที่ั่นที่นี่เฉพาะอย่างนี่ในกะรุงเทพลุกิ์ลุกหานิมนต์ไปกุศลามาติกาบางสกุลเอ้ยอยา้ไปเลยมันไปกี่คว้างเขาระหว่างนี้อ่ะอ้าว คือทิ้งไปั้นความจริงแล้วมันจะไปะยุ่งนี้แต่พิธียุ่งเลยกวอาจะได้ทําอะไรหนึ่งโหพิธีก็เกิดทําทการรอบด้านรอบเมืองศาสนาก็เกิดมาพิธีทําต้องทําให้จริงให้จังให้ถูกตามเหตุตามผลคนุู้สุกบุตรท้า,ลาหลังได้ถือเป็นกติตัวอย่างอันดีงามนั่นหลักมัน,นอยู่่ตรงนั้นไม่อยู่ที่พิธีจถ้าพิธีเอาขังแด้แค้ แข็งในสิ่งที่ไม่ขังเก้าในสิ่งในสถานที่ไม่คันทั้งหล่อกกอกเปิดและไม่หายามมันใสมันเกิดประโยชน์อะไรคารที่ตรงไหนเก้าที่ตรงนั้นเนี่ยออจริงที่ตรงไหนพิจารณาที่ตรงนั้นนี่แหละเรื่องสวดกุศลธรรมมาให้สวดในตัวเองนั่นแหละนั่นง,งให้สวดยืนเดินนั่งนอนให้สวดกุศลาให้พิจารณาความสลาดแก้ความโง่ของตัวเองอความโง่นั่ยนำพาคน่ปรับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทำให้เป็นอย่างนั้น ความเลาดที่เกลดเสีสารนั่มนมาให้เป็นความฉลาดมันมันก็เป็นความโง่ <Hey. S 1> ถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลด้วยแล้วจะไม่มีเรื่องความทุกข์ความเลานาเกิดมากนน็เท่าไหร่จะกดเครื่องทุกข์คือความโง่นั้นเป็นเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปโดยลำดับน,นี่แหละกุศลานถูกต้องกินาตรงนี้ไม่เหตุประโยราม,ม,มันัภปฏายูมันเกิดจากอะไรแค่ดอยูอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็หัวใจของคนเรานี ยังก็อาตทีกานแสดงจากพระไตรปุณณเตมาเหตุปว,วาน่ะทั้งหลายเกิดจากเหตุเหตุประโยชน์อะไรเป็นเหตุนะก็ใจเป็นมหาเหตุเนี่ยมันเป็นปัจจัยเ็เอ,อื้อกอกไปอย่างนี้ก่อเมืองเป็นขัน้นแหนมไปดูลำาดับก็ไปจับใจนี้อวิชชาพยาสร้างคาเลื่อยไปเรื่องมาทั้งถึงชมบรโยโหติมันก็ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นใจเสียบเน่างนอนไป มื่อแกที่ตรงนี้แล้วกับวิชาวติวัเซสบิดลาคานไปเลยทุกท่งถึงนิวโ,โ,โทโไไหติแน่ดับตรงนี้แล้วมันดับไปหมดเหมือนกับตน้นไม้เราถอนออกมาข้างล่างแล้วกินข้ามสาขาดอกใบก็ต้องถามมันละมันดับตายไป้วยการหมดถ้าถอนหลักแต่เราถอนขึ้นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือถอนี่เลต้อนถอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้เอสวดกันทําไมสวดไม่พิณาเหตุพิณาผล ทำมาวุธทำมีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอนให้คนโง่สวดแบบมึงโง่สวดแบบแม่คำหนึ่งถามให้แลแบบ้วผลอะไรไม่รู้เขาพาทำก็ทำบ้าๆไปเหมือนทำพุ้ยเจ้าสอนคนให้โง่ที่อย่างนั้นไม่ตรงกับความจริงคือศาสนาออกมาจากผู้ฉลาดทำเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมเวลาเราปฏิบัติเอาแบบุ่มดาวเอาความ,มาง่ายเ้าไปว่ามันก็เข้ากันไม่ได้ศาสนาเหลือแต่ชื่อ พอนับถือศาสนาหาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มีเพราะถือแต่เป็นพิธีเฉยเวลาจลาลับจะนอนก็ว่า้พับโปเลๆๆๆๆๆนน็กโปเล็กโปเล็กโปเล็กพารามาตัวเกือบจะไม่จบจะตายซะก่อนแล้วล้มกรอกลองไปในวายว้าะแล้วคดีกลางเช่ยเท่าน,น,นั้นน,น,นีนิดหน,น่อยท่านดีใจทําไม่ไดปฏิเสธนวัตกรรว่าอานั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มันไอสิ่งที่มันตรงที่เรานั้นเราไม่ได้คิดสิ อะไรพาให้ทำอ่อนแอะทังขนาดนั้นคืออะไรนั่นเป็นจริงเป็นจังกว่านั้นบ้างไม่ได้เือนั่นของนั่นเราจะให้คิดของนั่นทั้งหน่อยแล้วอะไรๆมันจะได้มีจริงมีจัง,ม,จงมีดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักศาสนามันจะปรากฏแโลกเรื่องความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ทั้งได้พูดอย่างนั้นเอาลนะเอบางเช่นคำน,นี้